ลัดถูกเมียนเต้ขามีซื่อมันหลายหลายกล้วยอันใดก็อ่ำมอไอเปื่อนเชียอีทในครับวะ่ะที่ว่ามีซื่อมีซื่อมันหลายกล้วยในครับว่วะวันสือจัดซึ่งใด้ในครับดอกพี่น้องครับวะ่ะเสื่องหือ้อกลีขะเนาะอันขาดกว่าลองวันสือจัดนั้น การชื่อคือในขนาดนอันเฮาเป็นชื่อคือใดก็เฮาคาก็ไคลัดลองใต้อันเฮาคาลัดลองชื่อคือใดเอาค้าจังไนก็คากําเลยซินี่ยังเด็ๆคั่นเนาะกุยก็บ่คาลัดกว่าแหมันซ่ํามีสิมานี่ก็มีคั่นเนาะนนั้นสเนคาหันมีเอาก่อ2ก่อให้ค่ะคัหลายทังหลายทั้งพี่น้องเขาอันเตรียมตั้งปังดางถึงมาอันดีมัน มีเปลี่ยนโหชิบโหชาวมันค่ะเนาะยินซวมค่ะเนาะเตียนอ่าเฮาคามีลมโหใสไขลาดเหมือนกันไขยินเหมือนกันอันเฮาคาไขลาดและอันสเจ้าไขถอมนั่นเฮาคามาากันในโซเชียลมีเดียอําว่า TikTok อําว่า YouTube Facebook ค่ะเนาะเออย้อนเบซึงไหนแลเฮาคา ไล่หันข่าวเงาววันเบือนเมืองเบือนเมืองหือในก็เขาสําไใครมาเตียกเมืองเขานันขนาดไหนพอโดยเมืองเบือนนั่นตึกกันยื้อกันหังกันมาข้าวตังหูหลายปีก็ข้าก็ไลพอนลีอีสังกันเนาะเมือนหนังยูเคียนรัสเซียตึกกันมาปียาวข้าวหึงโตถึงยามเดี๋ยวนี้ข้าวกมไปหันว่าเมืองไหลเมืองหนึ่งนั่นคุณใหญ่ไหนยะวะเขาตึกกันในคำบาลียืนกันเนาะ ก็ในขามาด้วยเมืองตีอันนั่มไรเงี้ยบางทึกเมืองตีอันเปินเอาซึกมาหัอันวันนันซ้ำเป็นเมืองไรหละอันคนใหญ่กูเดินกูปีได้ไงขาหันเมืองเคขะเนาะเมืองเขเนี่คนใหญ่กูเดินกูปีค่ะบอาโลพอมาด้วยเนออันเปินไทนี้เข้าข่าเมืองเขกันนั่นกันนยนเป็นนันเป็นใดเนี่ยอาโลอันคนเปิลในเขี้ยมหนาขะเนาะโลดก้าบนก็เขี้ยมหนาค่ะอืม อัมบาลองกาตังเตียนในก็เกี้ยขึ้นมาดีดีค่ะนอะอัมบาลองเคืองเจอดังด้งตื้อในก็ขึ้นอ่าดันจอมเดินจอมปีมันมาดีดีค่ะเออยือนเปืนตึ้งหนังในและป่อขาหันว่าเมืองอันขึ้นใหญ่หิมความรู้กาเน็อคาว่มด้วยเมืองไทยค่ะเมืองไทยเหมือนหนังคาะหลายหันมาเจวในก็เลยว่าเปลี่ยนอันคืบนาตัวตอนมาดีดีข่ะหนอเสื่อ,อนเป็นสัตเทคนมีเขาก็กมีดีคะเปิ้นช้าง ตึกใหญ่ตึกหลวงคืนนี้ดิบเบื้เฮ็ดการก่อสร้างก็มีกูเลิ่มมีกูปีคันเนาะใต้า่าอันมาเฮ็ดการอยู่ในเมืองไทยมาเกยงใหม่กุ้งเทพยบด้วยนยอันเป็นผายเฮ็ดการกอสร้างนั้นยิงแค้นหู้ดีดีสุดคันเนาะปีในเฮ้าคาเฮ็ดร้างตึกใหญ่ตึกหลวงเย่ากับลายตีเย่ากับลายต่างเข้าร้างหมูวานเย่ากับลายลังในกวนอันมให้กอสร้างในเมืองไทยนั้นยิงแค้นหู้ดีคันเนาะเมืองเปิ้ขึ้นใหญ่มากมกะหือไหนี่ยกำไร ข้าวขาซ้ำขึ้นวุ่นด้วยว่าเมืองหิมคอนเ์ข้าวขาอันรอเดียวเศร้าแศล่ะอืขึ้นใหญ่นั่นเป็นเมืองไรเนี่ยเพราะว่าเมืองลาวเขาเวียดนามเขากัมพูชาเขาใช่ไหมสำว่าเขาขึ้นใหญ่เมืองหนังเมืองไทยสิดาก็เขายังมีรองตั้งกั็ๆเย็นๆมีรองทางห่างพวกฝังสื่อคือเผือื่อคือมันรอดเดียวเดียวกันเนาะอ่ามีดีอยู่ดีเศร้า เสียเลยหาก,กินก็ง,ง่ายส้ามามาอยู่เมืองเปิ้อนอ่าอมือ้อกเงินใจใครปลวกเมื่ออยู่ขึ้นๆในก็ง,ง่ายขนาดเนาะเออวันเมืองก็ดีเย็นดีวันเมืองมีลองอ่ากัดเย็นกันเนาะเออวันเมืองเปิ้อนซ้ำว่าขึ้นใหญ่เสียได้นในก็ยังม,มีเพียบางซึกบางตึกบางโตอ่อม,มีซึกหลายหมู่หลายจุม้มอ่อมีซึกอะไรมาใหญ่มาเก,ก้าวไหนมีซึกซุ้มเหลียวเสียเลยปพวกบองกันกว่าในะอ่อขึ้นใหญ่ก็ ข่านถึว่ามันยังแก่หรือสิเมืองเฮาค่ะเนาะเมืองอันขึ้นใหญ่ทีดเสืเดียนดินได้เฮาคานั้นมีเปลี่ยนหลายเมืองเยาข่าลาวันเหมือนไงเมืองไทยก็เฮาข่าหันถึงว่ามันขึ้นใหญ่เมืองเขีก็ว่าทีดเสืเดียนดินได้เฮาข่าก็เลยหันว่าเมืองเขีนั่นึ้นใหญ่มันก็คือยได้เฮาข่าอันอยู่เมืองเขีสิไดงลายไว้เขียดลาเอาหมอกานเขีกว่าสิได้มังก้มังกวนสัมปมไค่หมอกกันไ้ก็มีขันซื้อนั่นยิงเข็นหู้ดีๆีชุดขานอ โซ่เปิลือยลายเมืองเราเลี้ยวเซาขอมาเสียเลยเมืองบนขึ้นอย่างมาสูงนั่นมันเหมือนหื้อไหนเข่าขาเอาอะไรเอาสายตาลาหันเอาหูเข่าขาลาถ่อมไละยินเปลือย <c oughs> สะเลียงกูไล่กูไปครันเนาะอืมเพราะมันเหมือนไหนมาไงเมืองเข่าขานั่นขาเข่าลายินพี่น้องเขาออกมาลัด พีน้องไทยเขาออกรัดตั้งทิกถอกคันเหรอท้งว่าเมืองไทยและเมืองไตยนั่นมาข่มกันเฉยดพ๊ปปกป่องพวไหนซึงอ่ากนไทยก็หันดีว่ามีพ่อหลีตั้องนำในครับ่มเมืองไปย่ำขึ้นใหญ่เย็ยแล้วมาจ่อยกันพวกป่องนั่นกุนใจ คนไทยเอาเปรียบสันสาตวอันเดียวกันกว่าอันว่านั่นคนไทยก็หนึ่งยังว่าหันดีจ้ามกันเนาะเที่ยงเลยหันดีจ้ามไหนพวกาเฮ้ไหนเลยดังไต้ดังไทยคมกันเปรียบอันเดียวกันพวกไหนถึงเมืองเฮาคานั่นไทยก็ได้ดจังเมื่อปกป้องอ่เมื่อจังโครงการโครงงานอ่าอันขึ้นใหญ่เมื่อสูงกันเนาะอืมย่อก็ลองการก้าการขายก็ เตยกาง่ายมากง่ายเหมือนกันอ่าเต้ยเอาในอันมาอยู่ในเมืองไทยก็ไม่ให้การก่อสร้างไม่ให้การกู้ซื้อกู้รองในก็มีอยู่ในเมืองไทยกับบ้านน้ำอะค่ะเต้ยอันมาอยู่เกียงใหม่ก็ใครว่าไทยสามปูนนี่ไทยหนึ่งปูนไตยเดี๋ยวมีสองปูนเอาค่ะเกียงใหม่อ่ำเซอ,อ,อร์เมืองไต้ยสิยดานนี่ก็เมืองหนังเป็นเมืองไต้ยเอาค่ะอืมพวกข่ามาด้ยเยอะหน่อหน ลองอ่านว่าตาดีพวกป๋องวันเมืองตื้อคือนวันนั้นนี่สังคมกันได้ไงคมกันนั่งไทยเสีปพวกป๋องเมืองได้ก็่าขาหันเดียวครับะนี่ีน้องขอดีหันดีมันดีเด้ครับโอ้ข่าหันดีจอมันหน่อยเฮียหันดีจอมันนี่ข้วมาอยู่เมืองไทยในชิดปีบายค่ะต้องอันค้าอยู่เมืองเฮ้าสิได้มาอยู่เมืองไทยในมันเปืองกันแห้งค่ะล่หาเงินกว่าเปืองกันกันเนาะลองอยู่ลองกัลองมาลองรถเพลก็่เปืองกันแห้งค่ะเออ เลขา yup. หันดีเมืองไทยในเขาขาใครกวาดตั้งไหรไปตั้งไหรก็ว่ามีวัดเดียมโทในเข้าขำเลโกยสังคารุเออาใครก่าดขิงไหรมากิงไหรก็ไรอ่าเขามีโอกาสตั้งเปลี่ยนสีรองรอางเลก็เขากัห้องยาดีเลยโก็ไรเที่ยงค่ะอืมอ๋อไม่ได้เปลี่ยนเครื่องในเครื่องในของใครฉิบันนี่บ้าครัลุกอ่ามันด้เมียนพีก็เมียนใจก็เฮ็ดปันมันกับยาวมันในก็บ้าครัลุกน้ำมือเขานั่นบางตีบางตั้งนั่นเขาเดกาหายุดหายยาใน มังโก芒果芒果นี่เลือกนาแทงอืมเลือกซื้อเลือกคือแท่งเออพวกมีเงินก็ขยับกันแท่งเมืองไทยเนี่ยมีเงินเฉดได้ในบนย่างจอยแถมกันจอยเหลือมีค่ะเออเปลี่นเรื่องไหนใยอหนเลยอันคาไายยินข่าวอ่าเปิดด่างลงเหนือโซเชียลมีเดียในในทางเปลี่ยนมาเรื่องนั้นได้คขาหันดีรอมเออซื้ออันอยู่เมืองไทยเฉลยใครมื่งปุ๊บของวันเ้องเมืองวันห้องเมืองห้อง่องไงกนนะอืมเป็นเรื่องน ย้อนในเรื่องการที่คมกันบุกบอกวันเมืองสื่อคือมานนั่นคาหันดีกันเนะแผ่นดินไทยก็ดีกลางกันเนะแผ่นดินไทยแผ่นดินได้ตีเยา่วินเดียวกันก็ดีขนาดเพราะมาด้วยการวันการเมืองแนวดังยามเดียวในใครเป็นตัวนั่นกว่ากันเนะเพราะว่านาทีอันปีน้องโคเขียวเขาโทรฉึกมาหอดถึงไล่ขาป้จนจานจะไหนก็อตีใครว่าเปลี่ยน กึงกว่าดังมึงขี่กว่าเปียดขันหนออ่าดีเอาโคลายมาดังปวดในี่ก็ใครมึงน่ะวาเอากลืงมาปวดดังไทยเปียดดังไงหนะเออดีใครเปียดในเปียดค่ะบรมาด้วยข้าวๆในการวานกันเมื่อในไม่เคยเปลี่ยนทรงตัวเปียดเอาค่ะเออนี่จับมึงไทยอ่าอัมช่งตัวมากกว่าดีจังมือหอดถึงอ่ามึงหนองลายคาในขันหนนีจับมึงขี่ก็เดี๋ยวจังมาหอดถึงมึงหนองลายคาแนวค่ะเออปรมาด้วยใน นี่จับอันว่านั้นมันเคยเป็นนี่จับดังกันเบิงลออันอ่าเตียวขาตึกเปลี่ยนกันอยู่นั้นขานั่นเนาะกุยก็อยไหนแต่คมันเปนสิอิค่ะเนาะกยกบ่มันเปนมานี่ก็จังเฮ็ดคือค่ะู้เจอตยขาได้คเปนขึ้นกปองวันเบิงตยขาหางขอมืนัปเก่าเบิงเก่าอ่าอันป่นมาค่ะเนาะอ่าสังวัดตยขามกันมีน้ํากัดดังกเบิงกันสึกสิได้เกียดขี้วันเบิงคติเตนี่ก็ยุยว่าเตเปนมา เมืองไตายอขาหังขออยู่สังวาลข้ามโฮมกันได้